สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาทดสอบการใช้งานระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel ของ Tiger Sport Cruiser คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า โฟร์ wheel นะครับนะฮะเป็นเจ้าของมือเดียวนะครับคันนี้นะครับรถสวยๆสีเดิมทั้งคันนะครับผมนะฮะเป็นสีเดิมทั้งคันยางดีสี่เส้นนะครับคันนี้จริงๆก็มีลูกค้าสอบถามมาเยอะมากนะฮะแต่ก็ ยังไม่มีใครจบก็ยังงงๆอยู่นะครับวันแรกลงไปนะฮะก็มีเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ สายนะครับทั้งที่จะ กะจะมาแต่ยังไม่ว่างนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะฮะก็รอดูนะฮะว่าคันนี้จะเป็นของใครนะครับหรือว่าจะได้ไปส่งใครนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมีการทดสอบ โฟร์ wheel นะครับว่า โฟร์ wheel เขาใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพดีไหมนะครับเพราะว่าวันนั้นลงไปก็จะเป็นเพียงแค่ในเรื่องของ อ่าการดูรายละเอียดงานสีต่างๆความเดิมตัวรถนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับแล้วก็ทดลองขับแบบถนนธรรมดาแต่วันนี้เราจะมานี่นะฮะเราจะมาทดสอบนิดนึงนะครับในการขับเคลื่อน โฟร์ wheel อันนี้ด้วยมุมกล้องนะฮะในเลนกล้องมันไม่มันไม่สูงนะฮะแต่ว่า ต้องมาดูจริงๆนะครับรถเวลาลงตรงนี้แล้วขึ้นตรงนี้ล้อมันจะแขวนอยู่คนละฝั่งนะครับผมนะฮะก็คือล้อฝั่งนี้จะสัมผัสอีกทางนึงอีกด้านหน้าก็จะสัมผัสอีกทางนึงนะครับ ถ้ารถระบบ โฟร์ wheel ไม่ดีนะครับก็ นะฮะขึ้นยากถ้าคิดว่าสมมุติว่าเข้าโฟร์แล้วเพลาหน้าไม่จับนะครับโอกาสที่จะขึ้นไม่มีเลยถ้าเพราะว่าเราไม่ได้ส่งกำลังแบบวิ่งมาแต่ไกลๆนะครับเราแค่มาถึงจุดนี้เบรกอยู่ในระดับหนึ่งก่อนแล้วค่อยเติมคันเร่งนะครับเพื่อให้มันปั่นช่วยเพราะว่ารถก็เป็นระบบเดิมๆนะครับไม่ได้ modify ไม่ได้เป็นยาง mud terrain นะครับเป็นยาง เอ ที เท่านั้นเองนะครับส่วนพื้นที่นี้ก็ถือว่าเป็นการทดสอบที่ ขึ้นนี่ได้ก็ถือว่าระบบ โฟร์ wheel ดีอยู่แล้วนะครับผมเราอยากให้รู้ว่า โฟร์ wheel เขาใช้งานได้ดีไหมไม่ใช่ว่า โฟร์ wheel เขานะครับโหดสามารถไปได้ ทุกทิศทุกทางนะฮะก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นรถเดิมๆนะครับถ้าจะเอาขนาดนั้นจะต้องเป็นรถที่มีการ modify อยู่ค่อนข้างสูงนะครับทั้งพละกำลังทั้งเรื่องอ่า diff lock ต่างๆนะฮะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะลงตรงนี้ดูให้ดูนะครับว่าระบบ โฟร์ wheel ใช้งานได้ดีไหมนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรานะครับ จะทดสอบใส่ โฟร์ wheel นะครับ นะฮะ ใส่ โฟร์ wheel ก่อนแล้วกันนะฮะจากสถานะหน้าปัดยังไม่ขึ้นนะครับเรายังไม่ได้ใส่ตอนนี้เป็นขับสองอยู่ นะฮะตอนนี้เป็นขับสองอยู่ก็ นะใส่ โฟร์ wheel ก็เหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนะครับใส่เกียร์ว่างก่อนแล้วก็ เข้าคันเกียร์เกียร์ตอนนี้จะอยู่ที่ เอช สอง นะครับ เอช สอง ดึงลงมาก็จะเป็น เอช สี่ เอช สี่ ก็ ผลักขึ้นมาเราจะใส่สี่ low เราจะใช้สี่ low นะครับผมนะฮะ สี่ low นะครับ ไฟโฟก็จะขึ้นนะครับ นะฮะพอใส่แล้วเราต้องเดินหน้าถอยหลังนิดๆนะครับแต่ถ้ามัน ใส่แล้วเข้าเลยก็โอเคนะฮะไม่ต้องเดินหน้าถอยหลังก็ได้เพราะว่ารถคันนี้ ผมดูรถจากสภาพรถนะฮะเป็นรถใช้ในเมือง แทบไม่มีการใช้งาน โฟร์ wheel เลยนะครับเนี่ยสถานะ โฟร์ wheel ขึ้นแล้วนะครับอันด้านบนน้ำมันนะครับผม นะฮะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวจะให้ลูกสาวถ่ายให้นะครับเพื่อจะได้เห็นมุมด้านนอกนะฮะถ้าอยู่ด้านในก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับผมนะฮะ มาครับนะฮะ ใส่โฟร์แล้วนะครับผมนะฮะตัวนี้ไม่ได้เสริมไม่ได้ใส่ตัว ฟรีล็อกมานะครับไม่ต้องลงมาบิดนะฮะก็ใส่ที่นู่นได้เลยนี่คือ standard โรงงาน นะฮะ เดี๋ยวนะครับผมนะฮะใส่โฟร์ไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่ใส่เกียร์นะครับ ใส่เกียร์อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะลองขึ้นฝั่งนี้บ้างนะครับผมนะครับแล้วก็ แล้วก็จะวิ่งจากฝั่งนู้นขึ้นมาฝั่งนี้บ้าง ไปกลับนะครับผมนะฮะ อ่ะนี่มาลูกมา มา นี่หนูถ่ายตรงนี้ นี่เนี่ยให้ลูกสาวถ่ายให้นะครับถ่ายตรงนี้ไม่ต้องไปไหนนะเดี๋ยวพ่อจะวิ่งไปนี่แล้วขึ้นมานี่แล้วก็ลงไปนู่นแล้วก็ขึ้นมาใหม่ตรงนี้แล้วก็จะไปจอดตรงนี้ไม่ต้องกดหยุดนะแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจะเดินลงมาหาหรือว่าเดินไปหาพ่อก็ได้ตอนพ่อที่ไปจอดตรงนั้นอ่าโอเคอ่าถ่ายตรงนี้อ่า ดูเวลาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปทดสอบกันเลยนะครับเข้า four low ไว้แล้วนะครับใช้ four low นะครับ เครื่องยนต์ปกติดีนะครับผมรถเดิมๆสีเดิมโรงงานนะครับหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ ขอรัดเข็มขัดหน่อยนะครับผม ไม่รู้ว่าสัญญาณจะได้ยินไหมนะฮะ อ่ะ ลอง four low นะครับแล้วก็เกียร์หนึ่งนะครับเนี่ยรถจะช้าทันทีทันตาเห็นนะครับก็คือจะมีความช้ามาก นะฮะ ถ้า four low นะครับผมนะฮะถ้า four high ก็เป็นการวิ่งปกติแต่ว่าเพลาหน้าช่วยจับเฉยๆอันนี้ผม อ่ะใส่อยู่ที่เกียร์หนึ่งนะครับผมอ่ะ นะฮะจะไม่ค่อยเสริมคันเร่งเนี่ยรถจะแขวนตัวแบบนี้นะครับนะแต่ไปแต่ไปได้ง่ายมากเลยครับนะเพราะว่า ตัวโตโยต้าเขานะครับนี้ถ้าผมจำไม่ผิด เขาจะเป็น เฟือง ล็อกนะครับผมนะฮะ พอเป็นปีสามแล้วนะครับจำผิด ก็พละกำลังมันก็เลยจะ ดีนะครับปกติแล้วนะครับนี่ครับอันนี้เลี้ยวสุดในการใส่ โฟร์วิล นะครับ นะฮะเลี้ยวขวาสุดไม่ดังนะครับ อันนี้เลี้ยวซ้ายสุดไม่ดังเหมือนกันนะครับเพาโฟเรื่องของโตโยต้า ไม่เจอปัญหาในเรื่องของเสียงดังหรือว่าเสียไวนะครับ คือเขาทนมากนะครับ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ลูกสาวไปอยู่ในตำแหน่งเดิมก่อนนะครับ อ่ะลองใส่เกียร์หนึ่งแบบขึ้นง่ายๆเพราะว่าโฟถ้าเป็นโตโยต้าผมค่อนข้างมั่นใจอยู่นะครับผมนะเติมไม่ต้องเติมเกียร์หนึ่งใช้เกียร์หนึ่งนะครับเติมนิดๆแต่ว่ามันไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไหมเพราะว่าน้ำหนักตัวรถมันมันเยอะนะครับ นะฮะ เอาถอยหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะขึ้นเนิบๆความชันขนาดนี้ก็ยากนะขอใส่เป็นเกียร์สองแล้วกันนะครับ นะฮะเกียร์สอง four low นะครับผม เดี๋ยวนะครับลืม นะฮะใส่โดนผิดเกียร์ อ่ะ เอาใหม่นะครับผม อันนี้ชันหน่อยนะครับผมโอ้นะฮะ ไปช้าเกินนะครับ เอาใหม่แต่ว่าเพลาหน้ารับรองว่า <laughs> ทำงานอยู่นะครับผมนะ อ่ะนี่เกียร์สองนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ อือหือฝุ่นนะครับผม อ่ะไปต่อนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นะฮะ รถจะแขวนตัวนะครับ ตอนมาเหมือน นะ โอเคนะฮะเดี๋ยวให้ลูกสาวขึ้นรถก่อนนะครับผมนะฮะ มาครับขึ้นรถเลยนะครับมาถ่าย ถ่ายตรงกลางนะครับผมนะฮะขึ้นไปเลยครับตากล้องน้อย อ่ะ นี่ครับผมก็มาดูนะครับในการใส่ โฟร์วิล นะครับ เนี่ยตำแหน่งเกียร์นะฮะตรงนี้ตรงนี้ลูก ตรงตำแหน่งเกียร์ยังผมยังคาไว้อยู่นะครับผมเห็นไหมฮะตรงนี้ จากการปลดทีนี้จะปลดเข้าสองนะครับนะฮะใส่เกียร์ว่างนะครับผมนะฮะแล้วก็มาที่เกียร์โฟร์ตรงนี้นะฮะ ดึงมาลงมาตำแหน่งถ้าลงมา N มันจะเป็นเกียร์ว่างนะครับต้องดึงลงมาให้ให้สุดมาที่อันนี้ก็จะเป็น เอช สี่ ก็คือขับสี่เร็วแล้วก็ผลักขึ้นไปด้านบนไฟด้านหน้าสถานะตรงนี้ก็จะหายไป เนี่ยนะครับไฟด้านหน้า เนี่ยไฟหน้าปัดนะครับผมนะฮะ ก็จะหายไปเห็นไหมฮะตรงนี้หายไป จะหายไปนะครับผมนะฮะก็ถือว่าการออกสมบูรณ์แบบนะครับ การออกสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสนใจคันนี้ก็อยู่ที่ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะฮะฟรีจัดส่งสองร้อยกิโลเมตรนะครับแล้วก็ นะฮะฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ห้าอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเพลาหน้าเกียร์โฟนะครับ แถมให้นะครับแล้วก็ฟรีจัดส่งรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งเดือนรับประกันการโอนย้ายให้นะครับผมนะฮะ ส่วนท่านใดนะครับ ที่มารับเองก็มีส่วนลดได้นะครับหรือจะเอาไปเปลี่ยนของเหลวเองก็สามารถลดราคาได้อีกนะครับนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการดูรถนะครับท่านใดที่อยากจะดูรถก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ผมรอรับสายตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า หรือว่าทาง ไลน์ ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับเป็น ไอ ดี ก็จะขึ้น ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง นะครับก็จะขึ้นว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับทักมาได้เลยรอตอบตลอดนะครับนะทักไลน์มาได้นะครับ นะฮะ แล้วก็รถก็จะอยู่ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับนะฮะแต่ก็ต้องโทรสอบถามก่อนนัดก่อนนะครับนะฮะ เพื่อจะได้ไม่ติดสายซ้อนนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับเราจะไม่ได้รับนัดข้ามวันนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเคยรับนัดข้ามวันแล้วมีปัญหานะครับพอวันถัดมาลูกค้าก็เงียบหายไม่มา ก็จะเสียสายต่อไปของผมนะครับเพราะว่าผมจะไม่รับซ้อนๆกันพร้อมๆกันนะครับแล้วก็สามารถตีเทิร์นได้นะครับถ้าไม่มีรถอะไรสามารถตีเทิร์นได้ลองส่งมาดูได้นะครับถ้าราคาได้สภาพได้ก็สามารถเอามาตีเทิร์นกันได้นะครับผมนะฮะ สนใจนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน โฟร์ wheel Tiger มือเดียวนะครับรถสภาพสวยๆสีเดิมทั้งคันนะครับ มีเพิ่มเติมแค่จะได้ทำแค่ในเรื่องของคิ้วล้อนะครับเพราะคิ้วล้อมันจะมีสีร่อนอยู่นะฮะเดี๋ยวทำให้นะครับนะฮะเพราะช่วงนี้ก็จะวุ่นๆหน่อยมีทั้งซื้อรถเข้าขายรถออกนะครับนะฮะสนใจติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับก็จะขึ้นว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับทักมาได้ตลอดนะครับ ประมาณนี้นะฮะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ